เด่นเหนือน้อยเวียงยองยิ้มนะครับ
ครับ อ่าสมชื่อ มาขวานี้ครับ
เอาแล้วนะครับอ้าว
สูงต่ำดำขาวนี่ไม่เกี่ยวเลยครับ
อยู่ที่วิธีการชกครับ
ครับอยู่ที่วิธีการชก ไม่ใช่ว่าเห็นมวยตัวใหญ่แล้วจะเชียร์มวยตัวใหญ่ นึกว่าเข้าบ้านไปเมียไม่ด่านี่ไม่ได้เลยยุคนี้สมัยนี้
แต่ละ แต่ละดอกแต่ละหมัดสะเทือนสั่นเลยครับอ้าว
ขยับต่อยกันครับจ่าหลอย อ้าวครับเจาะยางเจาะยางขวากระจกครับของทางด้านเด่นเหนือน้อยครับนี่
จ่าร้อย ดูกันยาวๆครับ
คู่นี้โชว์ฝีมือไม่ไม้มวยไทย
นี่ จ่าร้อยตีได้หรือเปล่าโอ้ แต่ว่าเด่นเหนือน้อยได้ยกขาขวางไว้นะฮะ นี่เพียงยกแรกนะครับ อยู่ดีอยากกระพริบตาเลยครับ มุมแดงนี่มีหมัดเครื่องหมายการค้าเลยนะฮะ เอา จ่าร้อยจ่าร้อยโอ้
โอ้
จ่าร้อย
ไหวหรือไม่ไหวครับเอาใส่หมวกกันแล้วครับโอ้โห
เอา
มาการเบรกครับต้องนับครับ โอ้ มาครับแม่พยักหน้าสู้ครับสู้สู้นะ เป็นไงครับนับถึงแปดครับเอา
นับแปดนะครับ
รอมาเลยครับตอนนี้
เอาแล้วนะครับดูกันยาวๆฮะมวยคู่นี้ แยกแยกแยก
ทางเด่นเหนือน้อยนี่เขาติดป้ายแน่มากแล้วครับรับจ้างต่อยแบบครับรับจ้างต่อยแบบนี่เอาเลยครับ โอ้ เอาครับเอาโอ้ย
อย่าหมดอย่ายุบนะจ่าร้อย
ไม่ใช่มีแต่พอหมัดซะด้วยครับเอารับแจมอีกต่างหากครับทางด้านเวียงยองน้อยเตะขวาจ่อยาขวากระจกแต่มันยังไม่โดน แม่ อาวุธแต่ละเม็ดครับดาบสรวิทย์
นี่นักชกจากพิษณุโลก
วันนี้โปรโมเตอร์ถูกใจครับอย่างนี้ นักมวยนี่ชกแบบไม่เอาเปรียบผู้จัดไม่เอาเปรียบคนดูอาครับโดนทีไปแล้วโอ้ยหมัดขวา หมัดฉกยังไม่โดนครับจ่าหรอย โอ้
โอ้แต่หัวจิตหัวใจใช้ได้เลยนะครับเรียกกันว่าหัวใจสอบผ่านนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมแฟนมวยต้องยกเครดิตครับทางด้านดาบสรวิทย์จอมใจโปรโมเตอร์มือทองสมองเพชรครับเจรไนออกมาแต่ละคู่นี้ครับคนดูไม่ผิดหวังแน่นอนครับอย่างนี้ โอ้ นี่ครับไม่เอาเปรียบเจ้าภาพแม่เอ้ยวางขวาเกินครับจ่าลอยเข้า ต่อยมันขวาครับหมดแล้วหมดแล้ว